สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้แม่วา จะพาทำ ผัดบวบเหลี่ยมจ้ะผัดบวบเหลี่ยมใส่ไข่นะคะ ปอกบวบก่อนจ้า ของแม่วาโรคไตใช่ไหมก็พยายามกินไข่กินของขาวๆจ้ะ กินผักเยอะๆแต่ว่า ต้อง นี่ก่อนมาปอกก่อนจ้ะ แม่วาปอกเอาแต่ขาวๆนะคะ เอาแบบนี้ออกไป เอาเนื้อขาวๆจ้ะ ผัดใส่ไข่นะคะ ปอกกันจ้า ปอกไปเรื่อยๆจ้ะทุกคน นี่แม่วาก็ผัดหนึ่งลูกจ้ะ ไข่สองฟอง นี่ซื้อมาไว้สักพักหนึ่งได้ทุกคนเริ่มเหี่ยวแล้ว <laughs> ต้องเอาสีเขียวออกให้หมดจ้ะ เดี๋ยวแม่วาก็หั่นแล้วทุกคนเดี๋ยวปอกให้หมดก่อนจ้ะอีกครึ่งหนึ่งจ้ะ มาหั่นบวบกันจ้าทุกคน หั่นบวบกันจ้า เตรียมตัวผัด จ้ะ หั่นเสร็จแล้วจ้าเดี๋ยวเอาไป ล้างแล้วมาผัดเลยจ้าทุกคนจ้า จ้ะเดี๋ยวไปล้างก่อนไปผัดจ้า จ้าทุกคนจ้าแม่วาก็เดี๋ยวจะเริ่มผัดแล้วนะคะ ตั้งกระทะเลยจ้าเติมน้ำมันหน่อยนึง จ้ะ น้ำมันไปแม่วาใส่ไม่เยอะนะคะน้ำมัน ตอกไข่ลงไปเลยจ้า นี่ แม่วาผัดสองใบ สองฟองจ้า ขอโทษขออภัยโดน <laughs> ขาตั้ง แป๊บหนึ่งจ้ะ ใส่กระเทียมนิดนึงจ้ะทุกคนแม่วาเมื่อกี้ลืมใส่ไปใส่กระเทียมไปจ้า ใส่กระเทียมให้หอมๆกัน อุ้ยจะไหม้ก่อนเนี่ยกระทะเขาแรงมากนะคะทุกคน ว่าขอเติมน้ำก่อน กระทะเขาแรงมาก ไม่ว่าจะใส่ผัดบวบแล้วก็จะใส่นี่ด้วยทุกคนจ้ะ ผักกะหล่ำด้วยจ้ะกะหล่ำปีจ้ะ ทั้งสองอย่างรวมไปเลยเอากะหล่ำลงไปเลยจ้า แล้วก็บวบด้วย ล้างเรียบร้อยแล้วจ้ะ ใช้กระทะไฟฟ้านะทุกคน นั่งทำสบายๆในบ้าน <laughs> ผัดเรื่อยๆจ้ะผัดไปก่อนจ้า แต่ไฟเขาแรงนะทุกคนเดี๋ยวแม่วาไปเติมน้ำไปก่อน ขอโทษขออภัยจ้ะทุกคนโดน เดี๋ยวปรุงไปเลยจ้ะทุกคน เวลาปรุงไปก่อนปรุงไปแล้วก็ปิดฝาไว้นิดนึงให้เขานิ่มๆหน่อย ไม่ว่าใส่อะไรไม่เยอะมากเลยจ้ะทุกคนใส่แบบทำจืดๆจ้ะทุกคนเกี่ยวกับเป็นไตเนาะใส่จืดๆไม่ว่าก็ไม่ได้ใส่ผงชูรสนะคะใส่น้ำตาลแทนน้ำตาลนิดนึงพอ จ้ะเพราะว่าบวบแล้วก็ไอ้ ไข่เขาก็หวานอยู่แล้ว ใส่ซีอิ๊วขาวไปจ้ะ ซีอิ๊วขาวไปนะคะ ใส่น้ำมันหอยหน่อยนึงจ้ะ แค่นี้พอ คนเดี๋ยวแม่วารอให้บวบเขานิ่มก่อนจ้ะ บวบกับกะหล่ำ กะหล่ำปลีจ้ะ แรกว่าจะผัดบวบอย่างเดียว ทีนี้ก็มีกะหล่ำอยู่ที่บ้านด้วยก็เลยเสียดายเอามาผัดรวมกันเลยจ้ะ แม่วาพวกถ้าเป็นไตนะทุกคนกินกะหล่ำได้แบบของแบบว่าเอาผักขาวๆจ้ะทุกคนกินผักขาวๆได้กะหล่ำปลีแล้วก็หัวกะหล่ำแล้วก็บวบก็กินได้จ้ะก็แต่ว่าอย่ากินเขียวสีเขียวนะคะบอกว่าถ้าคุณหมอบอกว่าถ้ากินแบบว่าผักสีเขียวเราต้องไปต้มน้ำออกก่อนนะคะสำหรับคนโรคไตอะ ไตแบบระยะสุดท้ายอะ แม่วาชิมก่อนนะคะ อร่อยแล้วจ้ะเมื่อกี้แม่วาชิมดูอร่อยแล้วจ้ะเดี๋ยวรอให้บวบเปื่อยก่อนนะคะ เดี๋ยวคนไปเรื่อยๆแป๊บนึง อร่อยแล้วหวานหวานจ้ะ หวานบวบ ไอ้กะหล่ำดอกก็หวานไข่ก็หวานพอดีอร่อย จ้ะ แล้วก็ ทุกคนจ้ะ กระทะไฟฟ้าก็ทำสะดวกสบายนะคะทุกคน แม่วาสั่งมาใช้ที่บ้าน จ้ะได้แล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวแม่วาใส่จานก่อนนะคะ จ้ะทุกคนเรียบร้อยแล้วจ้าเดี๋ยว เอาตักใส่จานเลยนะคะ นี่จ้ะ โอ้โหหอมๆจ้ะ แม่วาก็จะทำนิ่มๆหน่อยจะได้กินง่ายๆจ้ะทุกคนจ้า จ้า แต่ได้ยกเทเลย <laughs> จ้าเดี๋ยว นี่จ้าเรียบร้อยแล้วจ้าทุกคนจ้า จ้า น่าอร่อยไหมคะทุกคน จ้ะอร่อยน่าอร่อยนะคะเมื่อกี้แม่วาชิมอร่อยมากจ้ะมากินกับข้าวสวยร้อนๆเลยจ้ะทุกคนจ้ามากินด้วยกันจ้า แล้วก็คลิปนี้แม่วาก็ขอตัวก่อนนะทุกคนขอบคุณที่เข้ามารับชมจ้า